มารู้ผลกันนะฮะว่าจะเป็นอุทัยหรือนครปฐมที่เข้าไปใกล้1
ครับ
ล้านบาทจาก AIS 4G Advance นะฮะและคะแนนของน้องมิ้นอุทัยธานีคือ966 ฮะ
966 เกรดบีก็แปลว่ายังเป็นโอกาสของนครปฐมอยู่ในระยะหวังผลบวกไปอีก 5 ก็ต้องได้ 971 ขึ้นไป เป็น 1,000 ครับกรรมการเทคนละ200 971 ขึ้นไป 972 คะแนนครับ เกินแต้มเดียว
จังหวัดที่เข้าไปใกล้1 ล้านบาทจาก AIS 4G Advance ครับในวันนี้จังหวัดนครปฐมครับ อังคารหน้านะฮะสระบุรีพบชัยนา
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ทวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าสระบุรีปะทะชัยนาท
ปีนี้ข้าวไม่ดีแก้วไม่ว่าแต่อย่าลืมปีหน้า พี่ต้องมาแต่งงาน
คนตายรักจริง ไม่ปลิ้นปลอกหลอกลิง
ผมเขียนคำเดียวเลยว่าเพราะ
คนไหน
หลังละครจบ
ขอขอบคุณท่านนายกอบตดอนขวางนะคะ วันนี้พวกเราก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ ถ้ามีโอกาสจะกลับมาใหม่ค่ะ
ค่ะพวกเราขอขอบคุณเทศบาลเมืองไร่ขิงนะคะ แล้วก็พวกเราชาวจังหวัดนครปฐมก้าวเข้าสู่รอบที่ 2 แล้วนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ